โนภควโตสาวกสังโฆ ความรู้รักสามัคคี ของคนในชาติ ให้เกิดความสามัคคีข้าพเจ้า จึงขอเชิญชวน หัวหน้าส่วนราชการข้าราชการนารมณ์กล่าวคำปฏิญาณตน ตามข้าพเจ้าดังนี้ ข้าพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ข้อสอง ข้าพเจ้า จะปฏิบัติ
ผู้บริหารท้องถิ่นพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้าน และ ทีมงานปลัดอำเภอนี่ว่าอุ่นหนาฝาคั่งนะว่ากำนันผู้ใหญ่บ้าน และวันนี้มีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมาร่วมประชุมด้วยนะครับก็เป็นโอกาสดีสำหรับคนที่ยังไม่เคยรู้จักนายอำเภอเช้าถึงหกโมงเย็นแล้วก็จะเปลี่ยนระดับนะน่าจะเป็นอย่างนั้นไม่ ปรารถนาที่จะ อุดสำนักชลประทานที่สิบลพบุรีเรากำหนดไม่ได้แล้วเราจะไป ไปตัดยกตัดหญ้าผู้กำกับพูดหน่อย
วันนี้รณรงค์อะไรนะครับ
ครับวันนี้ก็เป็นนโยบายของกระทรวงมหาดไทยแล้วก็ทางของ ทางจังหวัดสิงห์บุรีนะครับก็ในเรื่องของการรณรงค์ในเรื่องของการสวมหมวกนิรภัยแล้วก็ขับขี่ปลอดภัยก็ปฏิบัติทุกอย่างนะฮะมอไซค์ก็สวมหมวกนิรภัยนะครับแล้วถ้าเป็นรถยนต์ก็ต้องสวมอ่าต้องคาดเข็มขัดนิรภัย นะครับเข็มขัดนิรภัยนะครับแล้วก็ ทางกฎหมาย จราจรทั้งหมดนะครับอันนี้ก็ทั้งนี้ก็เป็นเพื่อความปลอดภัยของผู้ขับขี่เองนะครับในเรื่องของหมวกกันน็อกนะฮะหมวกนิรภัยต่างๆพวกนี้นะครับแล้วถนนหนทางในช่วงนี้หน้าฝนนะครับมันถ้าเราเกิดพลาดพลั้งเกิดลื่นนะถนนลื่นเนี่ยอย่างน้อยก็จะ save ตัวเองไว้ได้นะครับก็ขอบคุณผู้บังคับบัญชาทางผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับและผู้บริหารของจังหวัดนะครับที่ ที่ ห่วงใยพี่น้องประชาชนนะครับแล้ววันนี้ที่ คนที่สวมหมวกนิรภัยต่างๆเนี่ยเรามีของแจกด้วยนะครับ
อืม
นะฮะแจกจริงนะครับก็คือเพื่อเป็นตอบแทนความดีที่เขา ทำถูกต้องตามกฎหมายครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เอ๊ะแล้ววันนี้เห็นเห็นมีกำนันผู้ใหญ่บ้านเยอะเป็นวันอะไรด้วยครับ
วันนี้เป็นวันกำนันเอ้วันประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับเป็นประจำเดือนของ เดือนนี้นะครับเดือนกันยายนนะครับก็ ก็จะมีประเด็นพูดในเรื่องของมาตรการการป้องกัน สถานการณ์น้ำต่างๆพวกนี้ด้วยครับ
แล้วก็หมวกกันน็อกอันนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
นะหมวกกันน็อกครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดี
ครับ
หมายของท่านผู้ว่าจังหวัดสิงห์บุรีนะให้รณรงค์เกี่ยวกับเรื่อง สวมหมวกกันน็อกนะทั่วทั้งตลาดสิงห์และจังหวัดสิงห์บุรี วันนี้ก็ได้ร่วมกับท่านนายอำเภอธัญญาชัยหิม นะครับมารณรงค์กับกำนันผู้ใหญ่บ้านนะฮะรณรงค์ในการสวมหมวกกันน็อก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อป้องกัน การสูญเสียของชีวิตและทรัพย์สินครับ
อ่ามานี่เลย
เตรียมทิชชู่ไว้ซับซับอะไรซับน้ำหรือซับเลือด
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไปมาคนนึงเอามามาคนนี้
ซับซับเลือดใช่ไหม
ซับเหงื่อซับเหงื่อ
เอาออกนะ
ครับโอเค
อ่าเดี๋ยวอ่าเดี๋ยว เดี๋ยวพี่ผู้หญิงก็ได้
รับนายรับ
เดี๋ยวเอาพี่พี่รับพี่รับรับพี่อำนาจรับอ่า เหมือนนี่เลยเนี่ยตักบาตรอาหารแห้งเลยนะครับ
โอเคครับ
อ่า
เข้าเลยเข้าเลย
มาเลยครับสองคนเลยครับ
อ่าเดี๋ยวไปประชุมต่อโอเคขอบคุณครับอ่า นี่อำเภอก็ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
เชิญครับเชิญครับเข้ามาเลยครับ
อ่า อ่า จากกันอ่า
เหลือคนเดียวถ่ายรูปเลยครับนิ่งก่อนครับมองกล้องครับ